ซึ่งผลกระทบจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหลเอ่อท่วมก็ทำให้บ้านพักในโครงการบ้านมั่นคงที่อำเภอบางบานนั้นเกิดทรุดเอียงลงมาที่คลองทั้งหลังเลยนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นสภาพบ้านสองชั้นนะคะที่อยู่ในสภาพที่ทรุดลงไปในคลองบางลางนะคะก็เป็นทางด้านของเป็นบ้านของนายประวิทย์นาคกลั่นค่ะ ซึ่งออยู่ภายในโครงการบ้านมั่นคงนะคะตำบลบ้านกลุ่มที่ริมถนนสายอยุธยาอ่างทองที่อำเภอบางบานซึ่งในขณะเกิดเหตุนายประวิทย์กำลังติดตั้งประตูภายในบ้านแต่ว่าสามารถวิ่งหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยและไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
มาปลูกกันยังไงครับ
คือเป็นโครงการของรัฐบาลไงโครงการบ้านมั่นคง
อ่า
เดี๋ยวให้ของกลางพูดดีกว่า
ครับแล้วยังไงยังไงครับพี่มาซื้อยังไงทำยังไงกันครับตัวพี่เองอ่ะ
ก็มาซื้อต่อเขาอีกที
อ่าฮะ
คือเป็นโครงสร้างอยู่แล้วไง
อ๋อ
แล้วก็มาปูกระเบื้องเองอะไรเอง
อ๋อ
แต่เรื่องโครงสร้างยังไม่ค่อยแน่ใจ
ทางด้านของผู้ประสานงานโครงการหมู่บ้านมั่นคงก็บอกว่าสาเหตุที่บ้านทรุดนั้นน่าจะเกิดจากโครงการของในส่วนของเสาเข็มต่อหม้อรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการว่าจ้างช่างเข้ามาดำเนินการเสริมเสาเข็มแต่ว่าเนื่องจากบ้านหลังนี้อยู่ริมคลองค่ะจึงได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นคลองส่งผลให้ดินใต้ถุนบ้านนั้นเกิดไหลและก็เลื่อนจนทำให้บ้านนั้นทรุดตัวลงมาอย่างรวดเร็วค่ะหลังจากที่ผู้สื่อข่าวสำรวจโดยรอบบริเวณโครงการหมู่บ้านมั่นคงก็พบว่าบ้านแต่ละหลังนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ระดับนะคะโดยมีบ้านกว่าสามสิบหลังจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามหลังมีปัญหาทรุดตัวลงขณะนี้ก็มีช่างรับเหมาแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เร่งทำการเสริมเสาเข็มและเสาต่อหม้อให้มีการยกบ้านให้ได้ระดับแต่ว่าการทำงานก็เป็นไปอย่างยากลำบากค่ะล่าสุดก็มีรายงานเข้ามาว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลประสานงานโครงการบ้านมั่นคงพร้อมด้วยตำรวจของทางบางบานนะคะได้เข้าทำการตรวจสอบสภาพความเสียหายแล้วเบื้องต้นประเมินว่ามีมูลค่าความเสียหายกว่า สี่แสน บาทซึ่งทางสถาบันก็ออกมายืนยันว่าจะรับผิดชอบในการสร้างบ้านใหม่ให้นะคะก็สร้างความสบายใจให้กับเจ้าของบ้านระดับหนึ่งด้วย
ครับ และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะเข้าไปตรวจสอบดูแลในโครงการอื่นๆด้วยที่อาจจะอยู่ในจุดเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสภาพดินนั้นอ่อนตัวมีน้ำเข้ามาแทรกแซงแบบนี้นะครับก็ทำให้ดินไม่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักบ้านทั้งหลังแบบนั้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกได้นะครับผู้ชมครับ